เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ คันนี้ 75,000 บาทเท่านั้นเอง เอาไปขี่ใช้งานกันคุ้มๆครับ เป็นรถอเนกประสงค์นะครับ ปี 2002 สำหรับสายครอบครัวสายแคมป์สายเที่ยวครับ คันนี้ ไม่ควรพลาดนะครับ ราคาถูกด้วยเกียร์ออโต้ครับ รถพร้อมใช้งานกันได้เลยนะครับ พื้นที่กว้างขวางนั่งกันสบายๆนะครับ คันนี้ ราคาเพียง 75,000 บาทเท่านั้นเอง สวยๆถูกๆกันไปเลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆ ตัวคลิปใหม่ๆครับ มีมาให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกชมกันประจำทุกวันเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้หน่อยนะครับ ตอนนี้ก็รีวิวดูคันนี้กันเรื่อยๆก่อนนะครับ เป็น Chevrolet Zafira ครับ 2.2 เกียร์ออโต้ 75,000 บาทนะครับ โดยรวมแล้วพร้อมใช้งานได้เลย ตัวเครื่องเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็ถือว่าเอาไปใช้กันอีกยาวๆครับ รถอายุเยอะแล้วนะครับ ไม่ใช่รถใหม่ป้ายแดงนะครับ ก็ต้องมีซ่อมบำรุงกันบ้างครับ ราคาเพียง 75,000 บาทนะครับ เอาไปใช้กันได้เลย ใช้ได้ 2 ระบบด้วยทั้งเบนซินและ LPG ก็ประหยัดน้ำมันกันไปอีกนะครับ เดินทางไกลไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าเชื้อเพลิงครับ แอร์เย็นเจี๊ยบหน้าเดิมหลังเดิมครับ แอร์ออกครบทั้งตอนหน้าตอนหลังด้วย มีเครื่องเสียงครับ ต่อ AUX Bluetooth ได้ USB ได้ ไฟตัดหมอกมีครบหน้าหลัง รถ 7 ที่นั่งครับ เบาะ 3 แถวพับได้ครับ เก็บของได้เยอะ ภาษี 65 เล่มเอกสารชุดโอนครบเลยนะครับ สนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ พิกัดดูรถอยู่ปากน้ำครับ สมุทรปราการ สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ หรือกดที่ลูกศรก็ได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ก็มาชี้เป้าท่านผู้ชมได้เลือกกันเท่านั้นนะครับ มาดูภายในกันต่อเลยนะครับ แผงประตูสวยๆ ไม่มีแตกหักชำรุดครับ ทั้ง4บานกันเลยทีเดียว เบาะหนังครับ 3 แถวนะครับ นั่งแบบสบายๆครับ พับได้ เก็บของได้เยอะ พับได้ทุกตอนเลยนะครับ พับเรียบ สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ